แจ้งข่าว สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชัดเจนต้องรู้กลุ่มนี้กลุ่มเดียว ใครยังไม่ได้ด่วนเลยคนละ ห้าพัน บาท รับเงินสด สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ยังคงมีพ่อแม่พี่น้องหลายคนนะคะ ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา คือเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้ว ตามมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ แต่เงินโอนเข้าบัญชีไม่ได้ ตอนเข้าไปเช็คมันจะบอกว่าเงินโอนเข้าบัญชีคุณไม่ได้ มีประมาณ สี่แสน คนเลยนะคะ กลุ่มนี้คือคนที่ผูกพร้อมเพย์ แต่ดันไปผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารที่ไม่ได้เคลื่อนไหว ต้องรีบติดต่อทางประกันสังคมนะคะ แล้วเงินจะโอนเข้าทุกวันพฤหัส ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ได้สิทธิ์แล้ว แต่ติดเครดิตบูโร ไม่สามารถที่จะนำเงินก้อนนี้ออกมาจากธนาคารได้นะคะ เพราะไม่สามารถทำธุรกรรมได้ สิ่งแรกที่พ่อแม่พี่น้องต้องทำนะคะ พ่อแม่พี่น้องต้องรีบไปติดต่อประกันสังคม เพื่อขอรับเป็นเช็คประกันสังคมจะให้เป็นเช็ค แต่ไม่ได้หมายความว่าไปติดต่อวันนี้แล้วจะได้เลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องต้องรอก่อนนะใจเย็นๆ เพราะหน่วยงานราชการกว่าจะออกเป็นเช็คได้มันต้องรอก่อนนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าที่ประกันสังคมโอนเงินไปให้กับธนาคารแล้ว เพราะถ้าเงินเยียวยาของคุณถูกโอนให้กับธนาคารแล้ว คุณจะไม่สามารถเบิกออกมาใช้ได้แล้วนะคะ เน้นย้ำนะคะว่าคนที่ติดเครดิตบูโร รีบติดต่อประกันสังคม และนี่ก็เป็นวิธีการรับเงินเยียวยานะคะ คนละ ห้าพัน บาท สำหรับใครที่ติดบูโรก็เช็คตัวเองด้วยนะคะ และรีบแก้ไขด่วนจะได้ไม่พลาดรับเงินเยียวยา และนี่คือข้อมูลข่าวสารนะคะ ที่ทางช่องมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ